น่าจะทำ
โอ้โห
อ่านี่เขาเริ่มเขาเริ่มแล้วนะคะเปิดป่า
เริ่มภูเขาแล้วเหรอโครงการโอ้หลวงพ่อเมืองท่าน
เอาเลยเอาเลยเอาเลยลุยเลย
เขาเหรอ
เอาเลย
เริ่มโครงการแล้วเหรอ ไปแล้วไปแล้ว
ลุยเลย
กออยู่คนเดียวนะวันนี้
ครับอยู่แทนป้าเลครับ
อ๋อไปเลย
ผู้ใดเห็นแต่งอนต่อจำบ่ได้
พ่ออุดม
อาจารย์ท่าดิน
ใช่แล้ว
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 ใช่
เห็นแต่งอนต่อ
ต้นตาลเนี่ยถูก หล่อนแกนหมดเลยว่ะ
คนรอบ
เนี่ยแต่ละต้นแต่ละต้นถูกหล่อนแกนหมด เอากิ่งเอาก้านมันไป
โอ้แซงแล้วอ่ะ
โอ
โอ้โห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 
้
มาหองแท้ โอ
ปิดถ้นนเลยไปนะไปไม่ได้เลย
โอ้โหคนเยอะเลยนะเนี่ยมารุมกันเลย
รถ สงสัยรวมกันหมด ตรงนู้นอีกเนี่ย
ปิดถนนเลยอ่ะ
นั่นจะไปอีกก็ป่ะ
โอ้
ไปอีกหรือว่า
เตยก็มาเนาะ โอ้คือมาพัฒ
เต้ย
เดินเอาบ่คะ
พัฒนาเนี่ย
เต้ยเราเป็นหัวหน้าเฮ้ยเคลื่อนรถเคลื่อนรถอีก
มาต้องเคลื่อนหรอก
น่าจะไม่ต้องเคลื่อนหรอก
ไม่ต้องหรอก
มันต้องเคลื่อนเพราะมันไปไม่ได้ตรงนั้นอ่ะ
ไปไม่ได้อยู่แล้ว
เอาละเอาละขนาดนี้กันละ
ไม่มันมีท่ออยู่นะครับ
ไม่เป็นไรไม่ไม่ต้องไป
ด้านซ้าย
อสอ อสอ
ไปได้ไปที่ไปได้
อสอขยับรถหน่อย
ไม่เป็นไรไม่ต้องไม่ต้องหรอก
เดินเอาเหอะเพราะนั้น
เออไปไปไปยางเอาเถอะ เออออกเส้นออกสายนะแม่ เออเอาเส้นออกเส้นออกสายนะ เออ
ผู้ดูแลสวนค่ะ
อะไรกันครับ
อสอทำอะไรคะวันนี้ บอกพ่อหน่อย
ปุ๋ยสมปุ๋ยลงปุ๋ยครับ
ผสมปุ๋ยลงปุ๋ย
มากันเยอะเลยนะเนี่ยโอ้
ผู้ช่วยค่ะผู้ช่วย ผู้ช่วยมาอีกสวนหนึ่งค่ะ
อืมสาธุ
จะมาทำให้แผ่นดินพุทธของหลวงปู่ไม่ว่าง
อ่า
ไม่ว่าง
เขาจะทำให้ว่างด้วยนี่ทำให้ไม่ว่าง
เราลองจะเอาความว่างหรือความไม่ว่าง
อ่าเขาจะทำให้ไม่ว่าง เออเขาจะทำให้ว่างแล้วไม่เอาทำให้ไม่ว่าง
โอ้มีบักฮุงวันน้ำเว้ย นี่มีบักฮุงนี่เห็นแล้วนี่ นี่
เสียงไว้
เสื่องบักฮุง
เสียงไว้
เสื่องเสื่องบักฮุง
ไม่มีรหัสค่ายเลยอ่ะ
หลวงปู่ก็ทำหน้าที่ก็คือให้กำลังใจลูกหลานต่อไปนะคะ
เออ เฮ้ย ไม่มีรหัสค่ายเลยอ่ะ
มีรหัสค่ายแล้วรหัสค่ายลืมแล้ว
รหัสแค่สามค่ายเดี๋ยว
ก็
เดี๋ยวมันปนกัน
ที่เตรียมอยู่นี่ค่ะพ่อท่านคะฝั่งนี้จะปลูกแตงไทยค่ะฝั่งนู้นจะปลูกแตงโมแล้วก็ฟักทอง
ทำไมไม่ปลูกกัญชา
กัญชายังไม่ได้ขออนุญาต
หลวงปู่หมักอร่อย หมักอะไรอร่อย
นะ
ได้ชิมแล้ว
อะไร
หมักอะไรอ่ะลูก
หมักผู
หมักคูหมัก
อร่อย
เหรอ
วันเข้าขึ้นศาลาที่ศาลาเข้าขึ้นศาลา
เอามาจากไหน
ก็คุณปีแก้วมา
เหรอ
เอาต้นนั่นแหละค่ะ
เหรอโอ้ อ่า เอามาใหม่ๆมันก็กรอบสิ กรอบหวานดิ
รู้สึกต่างฝ่ายต่างตามหากันนะคะ เวลาพวกเราทำพ่อก็ตามมา เวลาพ่อเทศเราก็ตามไปฟัง รู้สึกว่าประสานดีมาก
เออดี
อย่างนี้ยังไม่เจอกันได้ไงเนาะ
น่า โอ้โห
มีแต่ออกซิเจนไอ้ในกรุงเทพมีแต่คาร์บอน
เอาเลยลุย
ไม่พอมือหรอกเสียเสร็จแล้ว
ฮะ
ไม่พอมือ
นี่
มาเยอะ
เอาเลยลุยเลย
มันวันมันมีห้ากลุ่มเข้าลงครัวหนึ่งไปสวนตาไม้ผลหนึ่งมานี่
กลางกี่โมงเสร็จล่ะ
เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนี่มันจบเลยคอยคอยก็ใส่ปุ๋ยก็ไปคลุกให้เสร็จก็เสร็จแล้ว เสร็จก่อนเวลา
เอาโกยโกย โกยเลยโกยเลย อ๋อเหรอเนี่ยสนมมาหมักเหรอ สนมมันก็ฮิวมัสดีๆนั่นแหละ สนม หมักยิ่งหมักได้ที่ก็ยิ่งเป็นปุ๋ยอย่างดี
ของเราเหมือน มันเลยพอดี
ที่ไหนคนอื่นเขาก็เอาได้แต่เขาไม่เอาเฉยๆมันก็ลอยอยู่ในแม่น้ำมูลอยู่ในบุงมันก็ใครก็เอาได้เขาไม่เอาเองอ่ะ ไม่ใช่ลอยมาให้เรา ก็เราทุกคนนั่นแหละใครก็มาโถ ก็เอาก็ได้เลยของของกลาง พวกเรานี่มันดีตรงที่ว่า ความพรั่งพร้อมในความเป็นหมู่ย่อมยังผลสำเร็จนะ มันมีหมู่ มันมีพลังงานรวมพลังงานคือความพรั่งพร้อมของคนเป็นหมู่ยัง ยัง ยังความสำเร็จ ทุกอย่างสำเร็จหมดนะ โอ้ยทำไมอ่ะ นี่ไง เอ๊ะเราขุดข้างท้ายเลยเหรอ ขุดข้างท้าย
ครับ
อาสาธุโอ้ หลวงพ่อหลวงพ่อ
กาก้า มาเขาด้วยไปมันจะแห้ง
มันหน้าแรงมันหน้าหน้ามันมันมันแรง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 กับน้ำก็ต้อง ยากขึ้นทุกที เอ้า นี่หยอดใส่อะไรขาว
ขาว
กิน
ทางนี้ก็เลยขุดเออผสมกัน โอ้ลงไปหลายเมตรเหมือนกันเนี่ย โอ้ยตรงลึกนะน้ำมันไม่มากเลยเนี่ย น้ำมันน้อยจังเลย
แต่ว่าเจอตาน้ำ
ไม่มีตาน้ำเลยเนี่ย น้ำน้อยอ่ะ น้ำมันไม่มากโอ้ย เนี่ยนิดเดียว นั่นนะแค่นั้นก็ยังไม่เต็มเลย หย่อมเดียว โอ้มันไม่เจอตาน้ำนะเนี่ย นี่เขาก็จะขุดออกมาอีก มันก็ได้แค่นี้ น้ำมันไม่ มันไม่แหมบึ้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 มขึ้นมาเห็นเนาะ
ไม่ใช่แหล่งน้ำแบบโจกอ่ะ
อ่า
โจกนี่ไม่ต้องขุดมาก
อืม เนี่ยมันลึกอยู่เนี่ยน้ำน้อยอ่ะ
คนละสามร้อยสามร้อยก็จ่ายไปเลย
โอ้ยเครื่องบินเพิ่นจะลงมาเลยนะ เครื่องบินจะลงแล้วนะ จะลงแล้วเครื่องบินจะลงแล้ว โอ้ยลงเลยลงเลยลงเลย
สิงโตเลยอ่ะมันมากราบ
สมัย สมัยตอนไปประท้วงอ่ะพวกเราไม่รู้จักว่าเป็นของเราเอาขวดน้ำขว้าง ขว้างไม่ถูกดีนะขว้างไม่ถูก เขานึกว่าของตำรวจมาสอดมาสอดแนว
เมื่อกี้นักเรียนบอกว่า พอหลวงปู่มาทำให้หนูมีพลัง
อ่า
คนไหนคนไหนคนไหน
นี่นี่นี่
ไปแล้ววิ่งแล้ว
วันนี้ก็มีพลังค่ะ คนแก่ก็มีพลังเพิ่มเหมือนกัน
โอ้ยเขาได้กินบักฟูมก็เลยมีพลัง
เมื่อวานนี้ฉันขึ้นสองคนกับพี่วิมลค่ะอายุหกสิบกว่านี่ไปขึ้นแบบผูกันนะ
เหรอโอ้
ในชีวิต
อะไรหกสิบแล้วเนี่ย
หกสิบสามแล้วค่ะ
โอ้ โอ้ยหกสิบสามแล้วเหรอ
ปีจอค่ะพ่อปีจอ
โอ้เท่าแล้วเนาะ
ขี่มามาเกิด
โอ้หกสิบสามแล้ว
บอกพี่วิมลว่าฉันแก่แบบนี้ให้ฉันขึ้นเนี่ยนะพี่วิมลว่านะขึ้นไปเถอะนะและอย่าตกลงมาเขาไม่อยากจะเลี้ยง
คุ้มนะเขามารายงานพ่อท่านหมดเลยว่ากินแล้วหวานหวานดี
เลี้ยงคนพิการ ค่ะ
บักผูมันก็ต้องหวานเนี่ยไม่ไม่
ก็ ปีที่แล้วมันดกกว่านี้เพราะว่ามันไม่มีคนงานปีนี้คนงานเข้าไปเขาก็กินกันทุกวันมันก็เหลือประมาณ
<laughs>
ใช่ค่ะเขากินกันทุกวัน
อ่าแล้วรู้ไงมันไม่ดก
ค่ะ ไอ้เขาบอกไอ้ต้นเนี้ยมัน
ก็มันกินเนี่ยก็รู้ว่าไงมันไม่ดกอ่ะ มันก็ต้องอาจจะดกกว่าปีที่แล้วอ่ะ
มันอยู่มาหลายชั่วเจ้าของแล้วค่ะเจ้าของมากี่เจ้าของก็ไม่ทำร้ายมันก็เว้นมันไว้เขาก็ปลูกมะม่วงพอไปถึงเจ้าชุบซื้อปุ๊บ ฉันก็บอกเฮ้ยต้นนี้เอาไว้เอาไว้อย่างอื่นขายไปก็อยู่มันเว้นมาพวกอายุมันมากแล้ว มันไม่รู้อายุเท่าไหร่มันก็ไม่รู้มันนานแล้วหามันอยู่นานมาแล้ว แล้วเขาก็เว้นมันมาเรื่อยมันก็เลยปลอดภัยมาเรื่อยๆฉันก็ไม่รู้ค่ามันว่าตอนพี่มนก็บอกให้เอาขึ้นศาลาด้วยเอาคืออย่าเอาขึ้นเลยลูกเล็กๆใครจะกินของเราอย่างนั้นนะ
อ้าวลูกเล็กนี่แหละตัวดี
ฉันไม่รู้ค่ามันฉันก็ไม่ค่อยกล้าเอาขึ้นไงอายเขาอย่าไปขึ้นเลยลูกเล็ก
นี่แหละมะฟูลูกเล็ก
ตอนนี้เอามาสิ
เดี๋ยวปีหน้าจะทำให้มัน
รู้แล้วตอนนี้รู้แล้ว
มันจะดก
ตอนตอนด้วยตอนด้วยขยาย
ค่ะแล้วกิ่งมันกิ่งมันดีมากเลยกิ่งมันเยอะขึ้นไปแล้ว มันไม่มีมดด้วยแต่มันมีไอ้หมามุ้ยกลับมาลงมาคั้น
เอ๊ะก็ออกที่ตัวหมามุ้ยมันเป็นกาฝาก
มันแล้วค่ะเดี๋ยวจะสางให้มันสวยจะเป็นลม
ออกหมามุ้ย
ฉันก็ว่าเอ๊ะแปลกมันมีไอ้
ตัดโคนทำไมเราก็ขุดโคนมันเลยดิ
ลิ้นจี่อีกต้นหนึ่งเสียดายมากเลยค่ะพอดีทางอบตเขาขอทางพ่อท่านทางเขาเล็กพอเราไปซื้อปุ๊บก็ขอได้ไหมขอให้มันทางใหญ่รถสวนได้ เราก็เลยนึกถึงพ่อท่าน
ขอเราง่ายๆ
ให้เขาไปค่ะ ทางยาวหมดไปเยอะเลยค่ะที่ก็เลยเขาก็เลยตัดต้นลิ้นจี่ต้นนั้นใหญ่มากเลยค่ะ
ก็ขอแต่ทางแล้วมันตัดต้นไม้เรายังไง
เพราะต้นไม้มันต้องผ่านทางทางค่ะฉันก็ตั้งใจว่าจะมาถวายวัดแต่ว่าเขาขอแล้วก็เอาไปทั้งหมดเหลือมันเหลือสองท่อนใหญ่ๆก็ยังเอาไปไม่ได้อยู่
มันยี่สิบไง ยี่สิบสี่สองศูนย์สี่ฮะ ไม่ใช่ยี่สิบยี่สิบไร่สี่สี่ล้านไง
ยี่สิบไร่สี่มาจากยี่สิบไร่สี่ล้าน
อ่า ยี่สิบไร่สี่ล้านมันก็เท่ากับ ไร่ละสองแสน
โอ้ย
จะหมดไหมเนี่ยกองนี้จะหมดไหมเนี่ย
หมดเวลาก่อนนะคะ
จะหมดไหม
ครับกองโอ้ เช้านี้ถึงเก้าโมงผมว่าหมด
หลังจากที่น้ำท่วมแล้วเราก็ให้อาสอมาดูแลต่อตามไม้ผลกับยายเขียวใบตอง ทีนี้ ก็ไม่ไหว
เราไปดูโคกหนองนา
เกิดอุทกภัยน้ำท่วมอีกรอบสองนะสวนนี้ก็เลย
โคกหนองนา
เอาเดี๋ยวจะไปดูอุทยานไง ไป ไปดูอุทยานก่อน โคกหนองนา อ๋อเขาทำเขาทำอุทยานเป็นโคกหนองนา
เดียวกัน
อีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มผ้าพันคอสีแดง
อันอันนี้ก็โคกหนองนาแบบกันนะมีมีการขุด ขุดบ่อด้วยแบบ
มีโคกมีหนองมีนา โคกหนองนานี่คือ ทำโคกทำหนองทำนาตามพระราชบัญญัตินะมีที่พัก มีโคกแล้วก็มีหนองน้ำมีหนองน้ำแล้วก็ทำนา โคกเป็นที่พัก หนองเป็นที่ที่เอาได้น้ำ นาก็เป็นที่ปลูก ท่านก็ทำอย่างนั้น
เสียงเบากว่าต้นทรายเขาเหยียบเหยียบไม่ไป
มันไม่ค่อยไปหรอกมันแค่นี้
แค่นี้เขาแค่นี้
แค่นี้มันมันได้
ไว้ไว้ไว้กว่านี้ไม่ได้
อ่ามันได้แค่นี้
รถไฟฟ้า
อยากไปก็ปั่นจักรยาน
ไม่ใช่ไฟฟ้านี่รถไฟแดด
มีแต่คนหนักอยู่คันเดียว
น่าประตู
อันนี้คนว่างวันนี้ ว่าง
ลืมไปแล้ว
ลืมวังไปแล้วมาอยู่นาแล้ว เป็นคนสวนแล้วไม่ใช่คนวัง
อ๋อนี่รถของดรลอยเหรอคะ
อ่า
โอ้โห ถลกหนังออกหมดแล้วอ่ะ วัวไม่มีหนัง
รถมันห่างมุไม่ที่ทิมก็ไม่ทิมเลยนี้
เดี๋ยวจะใช้เกี่ยวข้าว
เกี่ยวได้แล้ว
โอ้ตรงนี้ตายเว้ย เออตายได้ไงอ่ะ ยางตรงนี้ตาย
ครับเกียบ
ช่างออก
เดี๋ยว ชาวบ้านนี้จักเรา
พวกนี้หากินที่บ้านเราหมดแล้ว
บ้านลาด
หากิน
ทำงานจนสร้างบ้านได้หลัง
หากินที่บ้าน
แต่ส่วนบ้านชาวบ้านบ้านละคนบ้านลาดนี่บ้านหลังก็
ที่นี่เขามีมีรถเครื่องมีรถไถมีรถ แบ็คโฮอะไรอย่างเงี้ย อ่า
เขาสร้างบ้านง่ายมาก เนี่ยสงสัยต้องเข้าประตูนี้อะค่ะ สงสัยต้องเข้าประตูนี้เพราะประตูนู้นนี่มันเป็น ปิดประตูไว้ ก็ไปตามเส้นนี้
เขาไม่ออกลูกไม่งาม
สงสัยเขาเพิ่งล้อมมาเนี่ย
ไม่ตั้งนานแล้ว
หรือว่าจะรอล้อมไป
ไม่มะพร้าวมัน
น่าจะจะล้อมไปมั้ง
ชงชนะปลูกไปตั้งนานปลูกไปตั้งแต่ลง
ไปได้หรือเปล่า
มันทำไมยังไม่ไปไม่ได้ทีนี้มัน
โอ้มะพร้าวอยู่ที่โคนนี่เอง
โอ้โห
ได้ได้อยู่ต้นเดียวต้นอื่นไม่
นี่ต้นอื่นก็มีแต่ว่ามันมันยังเล็ก
จอดนิ่งๆผู้หญิงจะลง
ท่านพระอาจารย์ท่านพระดินจะมารายงาน
นี่
เชิญค่ะดิน
ไปบอก
เชิญค่ะเชิญค่ะ
ห้ามห้าม
จอดแล้ว
ห้าม ห้ามเก็บผลไม้
เด็กมันก็เออเด็กมันก็ออกแล้วก็มีดมีดกินไปแล้วมันก็หุ้งไว้ต่อครับ
สวน อุทยานเนี่ยครับ คือเป้าหมายหลักคือจะทำเป็นแบบโคกหนองนาครับ พ่อครูครับคำว่าโคกก็คือว่ามันก็ตรงนี้ที่ที่ผมเอาดินมาถมจะเป็นโคก คือคือโคกนี่คือเราจะปรับยังไงว่ามันจะให้เป็นป่าไม้เป็นเบญจพรรณครับเป็นป่าไม้ที่ที่ที่หลากหลายครับ
ป่าไม้เบญจพรรณเลยโคก
ครับท่านคือคือคือหลากหลายครับ
เบญจห้า
ครับครับหลากหลายชนิด เสร็จแล้วผมก็จะเสริมผักหวานป่าลงไปตรงนั้นครับ ส่วนตรงนี้ก็จะทำเป็นโรงปุ๋ยครับกับเรือนเพาะชำครับ เพราะว่าโรงปุ๋ยกับกสิกรรมธรรมชาติมันเป็นของคู่กันครับโรงปุ๋ยบางทีเราอาจจะทำเป็นแบบ เล็กๆน้อยๆครับพูดเป็นองค์ความรู้ครับพ่อครูครับ ตรงนั้นก็จะเรียนเพาะชำก็จะกล้าพวกพวก พันไม้ต่างๆครับ สำหรับตรงนี้โครงการที่ตามเป้าหมายตรงนี้ก็จะทำเป็น คลองไส้ไก่ครับ เป็นคลองไส้ไก่ตาม ไม้ยืนต้นนี่ครับเสร็จแล้วผมก็จะเสริมอีกครับเสริม ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างเข้าไปครับตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับตรงนี้มันก็มีเฉพาะต้นอิสึกครับต่อไปอาจจะมีพวกพยุงมะค่าโมงหรือว่า คือ
อิสึกไม่เคยได้เรื่องอะไรเท่าไหร่หรอก
ครับบางทีผม
เป็นที่เลี้ยงครับ
เออครับที่จริง
มันโตเร็ว
ต้นขุนขุนศึกนี่ประโยชน์ของมันคือใบมันเป็นพืชตระกูลถั่วครับ แต่ว่าถามว่าจะเอามาใช้ประโยชน์จริงๆมันก็คงคงยากครับ บางทีผมผมว่าจะตัดเจ้าของเก่าเขาปลูกเขาค่อนข้างจะห่วงเยอะครับอาจารย์สมพงศ์ครับ ช่วงหลังๆมาไม่กล้ามาเลยกลัวกลัวผมจะตัดต้นอีสึกผมว่าผมไม่ตัดผมจะเสริมครับ ผมจะเสริมพี่เคยปลูกหนึ่งต้นผมจะปลูกเป็นสามต้น ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างครับ ก็ตรงนี้ก็คงจะทำเป็นคลองในคลองไส้ไก่บางทีผมก็ยังนึกไม่ออกเยอะว่าคำว่าถ้าคลองไส้ไก่เสร็จแล้วน้ำมันจะเอาจะเอาน้ำมาจากไหนผมก็กำลังคิดอยู่ครับ ครับมีครับมีสระแต่ว่าเป็นของเอกชนครับท่านครับของเอกชนแต่ถ้า ได้น้ำจากสระตรงนั้นมา เข้ามาในสวนอุทยานนี่ เราค่อนข้างที่จะเป็นที่น่าพอใจครับ
ไม่ยากเท่าไหร่หรอกเพราะว่าหลานหลานหลวงปู่ครับ
โอ้เหรอ
ก็เป็นราชาที่ดินเหมือนกัน
เออจุดอ่อนของสวนอุทยานที่ผ่านมาก็คือมีเกี่ยวกับเรื่องดินกับเรื่องน้ำครับ
น้ำไม่ค่อยดี
ครับคือคือถ้าคนสามารถเข้ามาใหม่สามารถบริหารดินกับน้ำได้ปัญหามันก็จะค่อยๆหมดไปครับต่อไปมันก็คงเหลือเฉพาะคนครับ
ใต้ดินเหรอ
เออครับตรงนี้เป็นน้ำบาดาลครับ แต่ว่า
ไม่พอใช้
คงไม่พอแล้วครับประมาณสักเก้าไร่ครับไม่พอแล้ว
ธงชนะเข้ามาอยู่เขาก็ไม่พอ
ครับไม่พอแต่ว่าผมก็เลยคิดว่าถ้าจะเอาเฉพาะน้ำบาดาลไม่ได้ผมเลยว่าเอ๊ะมันต้องหาน้ำบ่อ น้ำซับตรงนี้ก็คงคิดว่า
ตรงนี้จะมีน้ำ
เลยตรงนี้มีน้ำซับ
ครับ ถามว่าสวนตรงนี้จะปลูกยังไงครับก็จะปลูกหนึ่งปลูกพืชสูงพืชกลางพืชเตี้ย เรียดินใต้ดินครับแล้วก็ในอากาศครับหกอย่างครับควบคุมให้หมดเลยครับตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงครับ มันไม่ต้องหรอก ตรงนั้นก่อนแล้วกัน
ลา อ้าวสาธุ
ที่สมบูรณ์ไม่ได้คิดไม่ได้คาดคิดเลย
อยากจะย้ายไป
อ้าวก็
หัวหน้าอยู่หัวหน้าอยู่ เขียวแล้วหน้าเขียวแล้ว
เมื่อวานไปเป็นกกตทั้งวัน
มีอันคนตั้งนอกไอ้ตอนที่ไอ้ เบอร์หนึ่งเขานำเบิร์นะคะพอท่าน
บัดนี้เขาก็ส่งคนมาสังเกตการณ์เพราะว่าบรรลาดเป็นโต ชี้ขาดไงค่ะพ่อท่าน เป็นโตชี้ขาดเด้ว่าเขาสิได้บ่เขาเขาเขานำกันอยู่ เขาก็เข้ามาบัดนี้ไปพ้อญาติธรรมเฮา เพิ่นว่าเขาบ่ได้เด้อค่ะว่าซั่น <laughs> แต่ว่าเขาก็เข้ามาอยู่ค่ะพ่อท่านประมาณเจ็ดคนมั้ง เจ็ดแปดคน เพราะว่าเขาต้องการหูคะแนนว่า เขาน่ะแล้วล่ะไงแต่เฮาน่ะยังช้าอยู่ของเฮาน่ะประมาณ เกือบทุ่มทุ่มหนึ่งพุ่นเด้อค่ะพ่อท่านจึงแล้ว
ตกลงผู้ได้ชนะเลย
กินยังบ่ฮู้แต่ว่าไอ้เบอร์สองนี่ชนะอยู่แล้วค่ะบรรลาด
บ้านเรา บ้านเรา
แม่นแต่เบอร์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 สองนี่บรรลาดนี่ร้อยเก้าสิบสามเบอร์หนึ่งห้าสิบ ห้าสิบสามค่ะ
หนึ่งในสี่เลยอ่ะห่างกัน
ค่ะห่างกัน
ห้าสิบกับสองร้อย
เขามาเบิงเพราะเขาก็ลุ้นนะเขาก็น่าจะบอกเขาก็น่าจะฮู้อยู่นะว่า เบอร์สองอยู่นี่จะนำเพราะว่าอ่านมามัน ตั้งประมาณเจ็ดแปด ใบจึงเบอร์หนึ่งอย่างซี้นะ เขาก็เลย
คนมาสังเกตวานนี้น่าจะเป็นหัวคะแนนหรือผู้สมัครเองก็ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่รู้คุ้นหน้ามาสองคน
ใช่ใช่ไม่มาทั้งหมดหกเจ็ดคนมาเจ็ดคนอ่ะมาเขามายืนฟังเบิงเขาก็หูแล้วนะ
เหรอ ที่ดูความถี่ดูความถี่ของ
เขาก็ไป ใช่
การขานขานเสียงนะ
ใช่ แต่ผู้ขานเสียงที่เมื่อวานเมื่อยหลายเบิดมือแล้วก็ยังคานมึงก็คานผิดคานถูก
ขานผิด
เบิดแห้งที่
พอพอนับคะแนนตรงนี้เสร็จยังต้องไป นู่นเอาไปส่งที่อำเภอ
แม่น
ห้าทุ่มแล้วยังไม่กลับบ้านกันเลยมั้งพวกกำนันผู้ใหญ่บ้านอ่ะ
ยังเพราะว่ามันต้องทั้งหมดเขาต้องตรวจสอบ
แล้วตำบลเราใครเป็นนายกเนี่ย
ก็ยังไม่สรุปลงค่ะแต่ที่บ้านลาดก็คือเบอร์สองนำ
อ๋อ
ค่ะ
เบอร์หนึ่งนำ
วันนี้ ผมจะขอเล่าถึง เพื่อนมีพี่ชายไปสมัครแข่งกับเขาที่พิษณุโลก เขาคงเก่งกะการลงทุนแล้วครับพ่อท่าน เขาจ่ายค่าหัวคนละสองพันเลยนะ คนละสองพันนี่เขาคิดดูแล้วว่า ถ้าการถ้าชนะกันเนี่ยประมาณสี่พันคะแนนเนี่ยเขาจะลงทุนไป กี่ล้านเอง ถ้าสองล้านนี่ก็พันคะแนนใช่ไหม
อืม
การชนะกันเนี่ยเอาสี่พันคะแนนมาให้ได้เนี่ยเอาสองล้านไปคูณสี่เป็นเท่าไหร่เป็นแปดล้าน ลงทุนแค่ไม่ถึงสิบล้านครับพ่อท่าน แต่ได้เวลาไปทำงานโครงการต่างๆนานามันมาทีละสิบล้านสิบล้านสิบล้านโอ้อย่างนี้เขาก็คิดตัวเลขออกแล้วอ่ะสองพันนี่ถือว่า ดูเหมือนมากนะแต่จริงๆแล้วโอ้ย
แต่แต่บ้านลาดมันไม่ได้ต้องไม่ได้นี่ไง ไม่ได้เสียอะไรเลยบริสุทธิ์จริงๆอ่ะบ้านลาดอ่ะ
ต้องมาเสียตังค์ให้เรา
แต่ก็
อย่างเงี้ย พวกการเลือกตั้งท้องถิ่นเป็นการลงทุนที่แบบโอ้เห็นเห็นง่ายๆเลยแหละ คือการเอาชนะกันในท้องถิ่นมันไม่มันไม่ต้องถึงหมื่นคะแนนไง ซื้อเสียงแค่ประมาณห้าพันหัวเนี่ย ลงทุนแค่ห้าพันหัวเนี่ยชนะแล้ว
สุชัยเขาบอกสรุปมาว่า เออที่เขตใหญ่ๆพวกซื้อเสียงชนะหมด
ครับ
คนยังไม่มีคุณธรรม
อืม
พอ
เดี๋ยววันหลังต้องให้ นักข่าวนักข่าวพวกเราไปแอบสัมภาษณ์ชาวบ้านว่า
ได้เท่าไหร่
จะตัดสินใจขายเสียงเนี่ยคิดคิดยังไง
เขาไม่บอกหรอกบ้าไงผิดกฎหมาย
เอ๊ะนานๆไปห่างให้ห่างไปแล้ว
ทำได้ อยู่แบบนี้นะมันมีอิทธิพล งั้นเขา ตัดให้เลือกก็กลัวอยู่แล้วยิ่งให้เงินเขาก็ยิ่งโอ้ยิ่งดีใหญ่
ท่านแบบว่า ถ้าเขาไม่ได้เขาก็ไม่ยอมกันนะคะชาวบ้านนี่ รู้อยู่แล้วน่ะว่าการเลือกตั้งเนี่ย มันจะต้องจ่ายเงิน
อืม
เขาจะต้องถามกันเลยเด้
ได้เท่าไหร่
บ่ต้องยกตัวอย่างใส่หรอกยกตัวอย่างครอบครัวดิฉันอยู่มุกนี่ล่ะ ไอ้เขาจ่ายหรือยัง เขาคือบ่ได้ฮึ จังสารจังสีเลย มันเป็นจริงๆนะมันแบบเขาไม่ได้ก็ไม่ได้นะเขารู้อยู่แล้วว่า ต้องจ่ายเงินอ่ะหัวคะแนนต้องต้องมีการจ่ายเงิน ถ้าเขาไม่ได้เขาก็ไม่ยอมนะเขาไปตามถึง นั่นเลยอ่ะ
บางคนได้รับมาพันหนึ่งอีกคนนึงบอกฉันจะไม่ได้ห้าร้อยวะ <laughs> มันมันแน่จริงหรือเปล่าเดี๋ยวได้พันหนึ่งเนี่ย ฉันได้ห้าร้อยเองเนี่ย หัวคะแนนเอาไปกินครึ่งหนึ่ง
เวลาพายุความทันเวลาใกล้ๆเวลาจักหน่อย
ไปเปื้อนหู
เดี๋ยวต้องแค่ดิยาวใช่ไหมคะ อะไรที่ฐานอย่างนี้แก้ยาก กลายเป็น
จะเอียง